Good morning ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ กับทริปภูเก็ตครั้งนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทริปภูเก็ตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋า และไปหาคาเฟ่ในเมืองดื่มกัน จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปหาเครื่องดื่มกินนะครับที่ Threemonkeys ทางขึ้นแบบว่าขึ้นเขาเลยนะครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that?
เป็นสองท่านตอนสี่โมงอะค่ะ
Harder than
และแล้วเราก็มาถึงร้าน Threemonkeys กันแล้วนะครับ ร้านนี้จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ต โดยร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มนะครับ โดยมาถึงก็จะมีพนักงานมาต้อนรับ เพื่อพาไปหาโต๊ะนั่ง เดี๋ยวเราขอเดินหาที่นั่งวิวสวยๆ และจะพาเพื่อนๆไปเดินชมรอบๆร้านกันนะครับ
About you, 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 about you, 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 yeah.
Threemonkeys เป็นคาเฟ่และร้านอาหารกลางป่าสุดชิคที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะร้านนี้ค่อนข้างจะฮอตฮิตมากในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งมีมุมถ่ายรูปต่างๆที่ร้านเยอะมาก ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศภายในร้านที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ผ่อนคลายสุดๆไปเลยนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวผจญภัย พวก zipline ต่างๆ ซึ่งใครที่ชื่นชอบกิจกรรม adventure ไม่ควรพลาดที่นี่เลยนะครับ
Rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something
ทางร้านจะแบ่งออกเป็นสองโซน ด้านล่างจะเป็นโซนร้านอาหารห้องแอร์ ส่วนด้านบนจะเป็นแบบ open รับลมเย็นๆ ชิลมากๆ มีต้นไม้คอยให้ร่มเงา ไม่ต้องกลัวว่าอากาศจะร้อนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ เครื่องดื่ม ขนมหวาน แต่ถ้าจะสั่งอาหารขึ้นมาทานก็ได้เช่นกันนะครับ เราขอตัวไปดูเค้กว่ามีอะไรน่าทาน แล้วเดี๋ยวจะสั่งเมนูเครื่องดื่มเย็นๆ มาดื่มให้ชื่นใจกันก่อนนะครับเพื่อนๆ
You, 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 you.
เราได้ขนมและเครื่องดื่มแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวรีบไปทานก่อน เพราะต้องเข้าไปในเมืองเพื่อหาร้านอาหารกลางวัน เรารีบไปสนามบินต่อ เดี๋ยวจะตกเครื่องเอานะครับ มื้อเที่ยงเราขอฝากท้องไว้ที่ร้านตู้กับข้าว โดยร้านนี้จะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มนะครับ ร้านนี้หาง่ายมาก อยู่ใกล้ๆกับธนาคารกสิกร ตรงข้ามตึกฟู้ดแพนด้า ร้านตกแต่งได้วินเทจสวยงาม เดินเข้ามาคือลูกค้าเยอะมากๆ เพราะเราไปช่วงกลางวันพอดี พอไปถึงก็จะมีพนักงานไปหาโต๊ะนั่ง เราก็จัดการสั่งอาหารเลยทันที โดยเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยก็คือ หมูฮ้อง หลนปู แต่เรากลัวไม่อิ่ม เราเลยสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง ก็คือพะแนงหมู แต่ส่วนตัวแล้วเมนูที่ชอบที่สุดก็คือ หลนปู กลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาชิมดูกันนะครับ และแล้วเราก็มาถึงสนามบินกันแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพกันแล้ว ก็ทริปภูเก็ตครั้งนี้นะครับ ก็ เอ่อเที่ยวชิลๆเนาะ เราไม่ได้ plan อะไรไว้มากมาย ก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตาม Google นี่แหละ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อให้ดูในคลิปเนาะว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขึ้นเครื่องเดี๋ยวเราไป หานะร้านคาเฟ่นั่งชิลๆกันก่อน เพราะว่า ขับรถมาจาก หาดกะรนคือแบบง่วงมาก ตาคือจะหลับแล้ว เดี๋ยวไปเติมพลังก่อนนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาพึ่ง Amazon นะครับ คาเฟ่สุดคลาสสิกของเรา อยู่ด้านหน้านะครับ มานั่งชิวๆรอฆ่าเวลาไปก่อน โอเค ตอนแรกบอกง่วงนะครับ จะกินกาแฟแต่สุดท้ายได้ ชาไทยคาราเมลปั่น ถ้าเสร็จแล้วเราก็สามารถขึ้นไปที่ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าอเมซอน สะดวกมากๆ สำหรับเพื่อนๆที่หิวนะครับ แบบมาถึงสนามบินแล้วไม่รู้จะไปทานอะไรก็จะมีของกินที่ชั้นสาม ก็มีประมาณ สองสาม ร้านนะครับ เป็นพวกฟาสต์ฟู้ด เนี่ยนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ บะหมี่ราดหน้านะครับ มี Egg All Day แล้วก็จะมีพวกฟาสต์ฟู้ดแบบ Subway อย่างเงี้ยครับ เป็นเบอร์เกอร์นะครับ ก็จะมีศูนย์อาหารตรงโน้น มีเบอร์เกอร์คิงด้วยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านอาหารที่ชั้นสาม มีเชสเตอร์กิลด้วย แล้วก็มี เอส แอนด์ พี ด้วยนะครับ นี่ ก็มี Subway ส่วนคาเฟ่ผมว่าง่ายๆ คาเฟ่อเมซอนชั้นหนึ่ง มีที่นั่งเย็น คนไม่เยอะด้วย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาใน gate แล้วนะครับ เพื่อนๆ สรุปข้างในก็มีคาเฟ่อเมซอนเหมือนกัน แล้วก็มีคาเฟ่ประมาณอีกสองสาม สองสามร้านนะครับเนี่ย สำหรับถ้าใครพลาดแบบไม่ได้ดื่มอะไรมาจากข้างนอกนะครับ ข้างในก็มีรองรับบริการอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องกันนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ทริปภูเก็ตหลังจากที่ปิดประเทศไปเกือบ สอง ปีครั้งนี้ นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมากันแล้วนะครับ เราก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆออกมาเที่ยวกัน นอกจากจะได้ผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานแล้ว ยังเป็นการอุดหนุนร้านค้าในประเทศไทยของเราเองอีกด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ อ้อ ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ